รถยนต์ไฟฟ้าน้องเล็กสุดของ Mercedes-Benz คันนี้มีฟังก์ชันพิเศษยังไง วิ่งไฟฟ้าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย Product Expert จาก TTC Motor ค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่กับรุ่นรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ที่เป็นรุ่นเล็กของรถยนต์ Mercedes-Benz นะคะ ซึ่งนั่นก็คือรถ EQB 250 AMG Line คันที่อยู่ข้างๆนี้เองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะมีรายละเอียดการวิ่งไฟฟ้าได้เท่าไหร่ สเปคเป็นยังไง มีเทคโนโลยีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวตามมากันเลยค่ะ สำหรับ EQB 250 AMG Line คันนี้นะคะ มาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวค่ะ พละกำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตัน มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ 66.5 กิโลวัตต์อาว และสามารถวิ่งไฟฟ้าได้ไกลถึง 470 กิโลเมตร นอกจากนี้นะคะยังสามารถรองรับได้ทั้งแบบ AC และ DC ค่ะ ซึ่ง AC ของเรานะคะรองรับการชาร์จอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์อาว และ DC รองรับอยู่ที่ 100 กิโลวัตต์อาวสำหรับการชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ จาก 10 ถึง 80 จะใช้เวลาการชาร์จเพียงแค่ 32 นาทีเท่านั้นเองสำหรับการตกแต่งนะคะ จะมาพร้อมกับแพ็กเกจ AMG Body Styling นะคะ แล้วก็เป็นกระจังหน้าแบบใหม่ค่ะ เป็นกระจังหน้าแบบ Radiator Grille with Twin Blade Inline นะคะ จะเป็นเส้นลากยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงฝั่งไฟหน้าด้านนู้นเลยนะคะ และในส่วนของไฟหน้าค่ะ มาพร้อมกับ LED High Performance นะคะที่มีฟังก์ชัน Adaptive High Beam Assist มาด้วยค่ะ และในส่วนของฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้า 6 จุด ด้านหลัง 6 จุดค่ะ ในส่วนของการตกแต่งของล้อนะคะ จะเป็น AMG Alloy Wheel นะคะ เป็น AMG Multi Spoke ขนาด 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ที่กระจกมองข้างค่ะ มี Blind Spot Assist มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของประตูของเราค่ะ จะเป็นรูปแบบของ Keyless Go นะคะ ที่พกเพียงแค่กุญแจก็สามารถล็อกรถ ปลดล็อกรถได้ในรูปแบบของระบบสัมผัสนะคะ และในส่วนของการเติมลมยางนะคะของ EQB เรานะคะ จะอยู่ที่แถวล่างด้านนี้เลย ก็คือด้านหน้า 40 ด้านหลัง 40 นะคะ ถ้าหากไปกันหลายคนหน่อยสัมภาระเพิ่มขึ้นก็จะเป็นด้านหน้า 47 ด้านหลัง 47 ตรงนี้นะคะสำหรับในส่วนด้านฝากระโปรงท้ายที่ด้านหลังนะคะ ก็สามารถเปิดปิดจากกุญแจได้เช่นกันแบบนี้ แล้วก็สามารถปิดได้นะคะ จากกุญแจเช่นกันค่ะ หรือจะเปิดปิดฝากระโปรงท้ายจากตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายตัวนี้สามารถ Memory ความสูงตามที่เราต้องการนะคะ ก็คือวิธีการเมม กด stop นะคะ แล้วก็ลดระดับลงมาตามที่เราต้องการ ถ้าอย่างเช่นเราต้องการที่ระดับนี้ให้เรากด stop แช่ไว้นะคะ เขาจะดังสัญญาณติ้ง1ครั้ง อันนี้คือ Memory แล้วนะคะ เปิดครั้งต่อไปเขาจะสูงแค่เท่านี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดจากด้านในนะคะ จากกุญแจ จากการผลักไปที่โลโก้ Mercedes-Benz หรือ เตะเปิดปิดแบบ Kick Sensor Hand Free Access นะคะ แบบนี้ เขาก็จะเปิดมาอยู่ที่เท่านี้เลยนะคะสำหรับปิดก็ปิดแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าค่ะ และในส่วนของแถมของ EQB 250 AMG Line คันนี้นะคะ ที่มีมากับรถเลยค่ะ จะเป็น Wallbox 2.0 นะคะ 1 ตัวพร้อมติดตั้งนะคะ แล้วก็มีในส่วนของชุดน้ำยาปรับอุดรอยรั่วนะคะ ก็คือมีปั๊มลม มีน้ำยาอุดรอยรั่ว ชุดไทฟิตให้ค่ะ ประแจลากจูง ป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉิน แล้วก็ พรม ในตัวรถนะคะ สำหรับในส่วนของดีไซน์การตกแต่งที่นั่งด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมกับการตกแต่งแบบเบาะหนัง Artico สลับไมโครไฟเบอร์ พร้อมกับเดินด้ายตะเข็บแดงแบบนี้นะคะ เบาะด้านหลังค่ะจะเป็นเบาะแบบ 3 ที่นั่ง สามารถพับได้แบบ 40 20 และ 40 ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีที่เท้าแขนที่วางแก้วให้ด้วย และในส่วนของความสะดวกสบายของที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องแอร์มาให้ค่ะ ซึ่งแอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์แยก 2 โซนนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของที่นั่งด้านหน้า และนอกจากนี้ค่ะยังมีที่ชาร์จ USB Type C ให้ 2 ช่องนะคะสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ หน้าจอด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนธีมรูปแบบได้นะคะ ก็จะต้องมาที่รูปแบบหน้าจอค่ะ กดตกลงนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ทั้งแบบคลาสสิกก็ได้นะคะ คลาสสิกเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย หรือ จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงก็ได้ก็คือแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบ progressive ก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการแสดงผลข้อมูลนะคะ ด้านซ้ายเราสามารถปรับเปลี่ยนตามรูปแบบสไตล์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าอยากให้แสดงผลเป็นแบบไหน ตรงกลางปรับเปลี่ยนการแสดงผลของข้อมูลได้เช่นกัน รวมไปถึงด้านขวานะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลของข้อมูลได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control ที่เป็นระบบรักษาความเร็วของตัวรถ และ Limit Speed ที่เป็นจำกัดความเร็วของตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเดินทางนะคะ เราก็จะสามารถดูข้อมูล ไมล์ทั้งหมดที่วิ่งมานะคะ ก็คือจะอยู่ที่ด้านล่างค่ะ แต่ว่าถ้าหากต้องการที่จะรีเซ็ตไมล์นะคะ จับระยะทางใหม่ เราก็สามารถรีเซ็ตที่ด้านบนได้ โดยการกดโอเค เลื่อนมาที่คำว่าใช่นะคะ ต้องการรีเซ็ตมาตรระยะทางหรือไม่กดใช่ได้เลย เขาจะรีเซ็ตเป็น 00 ให้แบบนี้นะคะ และนี้ก็จะบอกความเร็วเป็นดิจิตอลนะคะ อันนี้จะบอกอัตราการสิ้นเปลือง ตัวนี้จะวัดอัตราเร่งและก็ความเร็วนะคะ ว่า balance สม่ำเสมอกันไหม ถ้าเกิดเราขับแบบประหยัดเขาจะมีโบนัสเป็นระยะทางมาให้นะคะ แล้วก็หน้าจากจุดเริ่มตรงนี้นะคะ เขาจะบอกบันทึกทั้งหมดเลยว่าเราขับรถมาแล้วกี่กิโลเมตร เดินทางมาแล้วกี่ชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองไฟฟ้าโดยเฉลี่ย แล้วก็ความเร็วโดยเฉลี่ยของรถคันนี้นะคะ จะบอกที่ด้านนี้เลย ตัวนี้ถ้าดับรถเกิน 4 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเขาจะรีเซ็ตให้เองนะคะ จากจุดเริ่ม แล้วก็จากการรีเซ็ตล่าสุดตรงนี้นะคะ เขาจะบันทึก record ไปเรื่อยๆให้เหมือนกันกับหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าเราจะต้องมารีเซ็ตเองนะคะ เราอาจจะรีเซ็ตเป็นแบบเดือนหนึ่ง 3 เดือนครั้ง หรือว่าปีละครั้งก็แล้วแต่ความสะดวกของเราเลย การรีเซ็ตก็เหมือนกันค่ะ กดตกลงนะคะ เลื่อนมาคำว่าใช่ แล้วก็ตกลงอีกครั้งหนึ่ง เขาจะรีเซ็ตแบบนี้ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงรูปแบบหน้าจอเต็มจอในส่วนของ การเดินทางนะคะ ว่าเราต้อง ไปชาร์จแบตไฟฟ้าอีกกี่กิโลเมตร แล้วก็ในส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นที่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ เปิดไฟสูงโดยการผลักมาเขาจะเจอสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นตัว A ก็คือเป็นสูงต่ำให้อัตโนมัตินะคะ ถัดมาในส่วนของน้ำฉีดล้างกระจกนะคะ ก็จะกดที่ปลายก้านแช่เข้าไปลึกๆตรงนี้ได้เลย ก็จะมีน้ำฉีดล้างกระจกพุ่งออกมานะคะ ใบปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของใบปัดน้ำฝนด้านหน้า บิดมาที่จุดไข่ปลา 3 จุดหรือ 4 จุดตรงนี้จะเป็นออโต้ให้ค่ะ แล้วก็ 1 ขีดหรือ 2 ขีดตรงนี้จะเป็น manual ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นที่ฉีดน้ำกระจกด้านหลังนะคะ ปัดน้ำฝนด้านหลังค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดมาของหน้าจอกลางนะคะ หน้าจอกลางตรงนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แบบนี้เลย มีการ Memory Theme ได้ Memory ชุดธีมนะคะ ที่ตรงนี้ แล้วก็มีเมนู Favorite รายการโปรดค่ะ เราสามารถเมมคลื่นวิทยุ เมม จุดหมายปลายทางของ Navigator เป็นรายการโปรดก็ได้นะคะ สำหรับในส่วนของชุดธีมนะคะ ตัวนี้เขาจะสามารถเปลี่ยน Dynamic Select ค่ะ เปลี่ยนธีมหน้าจอ เปลี่ยนไฟ Ambient Light พร้อมๆกันเพียงแค่กดปุ่มเดียว อย่างเช่นแบบนี้ ถ้าเราเลือกธีมเป็น Eco นะคะ หน้าจอการแสดงผลด้านหลังเขาก็จะเป็น Eco ไฟก็จะปรับเปลี่ยนเป็น Eco แบบนี้ให้ หรือเราอยากเปลี่ยนธีมอีกแบบหนึ่ง เป็นความสะดวกสบาย Comfort เขาก็จะเซตธีมอีกแบบหนึ่งมาให้ เป็นไฟอีกแบบหนึ่งมาให้ตามที่เราเซตธีมได้เลยนะคะ ซึ่งสำหรับการเซตธีม Memory Theme แบบนี้นะคะ ก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เริ่มแรกเลยเราต้องมาเปลี่ยน ข้อมูลการแสดงผลที่หน้าจอในรูปแบบของเราที่เราต้องการก่อนนะคะ เปลี่ยนไปได้เลย ตาม ในสัดส่วนของหน้าจอที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนไฟ Ambient Light พอเราเปลี่ยนไฟ Ambient Light เสร็จนะคะ จากนั้นเราก็มา create ชุดธีมของเราได้เลย ก็คือเลือกสร้างชุดธีมแบบนี้ ก็กดทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เลือกฟังก์ชันที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดทำต่อ เลือกหน้ากากธีมที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลย เสร็จแล้วกดถูกค่ะ เขาก็จะขึ้นธีมแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถเลือกชุดธีมที่เราสร้างไว้นะคะ ก็คือตัวนี้ที่เราเลือกไว้ เป็นธีมแบบนี้เลย ตามหน้าจอที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้ ถ้าหากว่าเราต้องการหน้าจอธีมแบบไหน เราก็สามารถ create ได้นะคะ แล้วแต่บุคคลได้เลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของ Navigator ของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถกำหนดจุดหมายปลายทางได้เหมือนกัน แต่ว่าฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลย อย่างเช่นเราขับรถไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย แล้วเราไม่รู้ว่าสถานที่ที่เราแบบ ต้องการไปทานอาหาร ไปพักผ่อนไปร้านกาแฟอย่างเงี้ย มันมีที่ไหนบริเวณใกล้เคียงกับรถเราบ้าง เราก็สามารถมากดค้นหาระบุจุดหมายที่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นจุดสนใจ เลือกประเภทได้เลย อย่างเช่น สมมุติว่าเราจะไป ร้านอาหาร เราก็เลือกได้เลย ว่าเราจะไปร้านอาหารแบบไหนแนวไหน เขาจะขึ้นเป็นประเภทให้แบบนี้ อย่างเช่นเราไปทานอาหารญี่ปุ่น เขาก็จะขึ้น list แบบนี้มาให้นะคะ ว่ารถเราอยู่ตรงนี้แต่ว่าร้านอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถวางแผนการเดินทางได้ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะไป เรากดเลือกเพื่อไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดนำทางตัวนี้ เขาก็จะพาเรานำทางไปแบบนี้เลย ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการที่จะไปแล้วนะคะ เราก็กดแตะหน้าจอครั้งหนึ่งแล้วก็กากบาทออก ก็คือยกเลิกการนำทางนะคะ รวมถึงโหมดอื่นๆได้เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาศูนย์บริการของ Mercedes-Benz สถานที่ชาร์จไฟฟ้า คลินิกโรงพยาบาล ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ผับบาร์ โรงแรมที่พักต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งจุดแวะพักข้างทาง เราก็สามารถค้นหาได้จากหน้าจอ Navigator ตัวนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของวิทยุนะคะ ตัวคลื่นวิทยุตรงนี้เขาจะขึ้นเป็นคลื่นที่เขาสามารถรับได้ให้นะคะ บริเวณที่รถจอดอยู่มีคลื่นอะไรบ้าง เขาก็จะขึ้นคลื่นมาให้แบบนี้ แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีคลื่นที่เราต้องการจะฟัง เราก็กดค้นหาสถานีได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราจะฟัง 107แล้วก็เลือกฟัง ถ้าหากว่าเราชอบคลื่นนี้เราสามารถกด Memory โดยการแตะไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อที่จะ Save Favorite คลื่นนี้ไว้ได้เลย ตัวนี้สามารถ Memory ได้สูงสุดถึง 20 คลื่นนะคะ แต่ว่าถ้าหากเราต้องการที่จะ ยกเลิกตัวคลื่นที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้เพียงแตะแค่หน้าจอตรงนี้ แล้วก็ลบออกนะคะ ตัวนี้ หรือคลื่นที่เราเคยบันทึกไว้แล้ว เราอยากจะย้ายตำแหน่งมาไว้ลำดับไหน เราก็เลือกได้เลยเสร็จแล้วติ๊กถูกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้งานได้ง่าย ๆเลย ถัดมาในส่วนของ สื่อบันเทิงนะคะ ก็จะสามารถรองรับได้ทั้ง Bluetooth USB นะคะ เป็น USB Type C ทั้งหมดเลย ถ้าเราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธนะคะ เราก็มาที่เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ ให้ระบบค้นหามือถือของเรา เสร็จแล้วเราเลือก มือถือของเราจากหน้าจอได้เลย แล้วก็กดจับคู่ที่มือถือเรา เพียงแค่นี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโทรศัพท์ แล้วก็สื่อบันเทิงค่ะ ถัดมาในส่วนของการปรับเปลี่ยนไฟ Ambient Light ในห้องโดยสารนะคะ เราก็จะมาเลือกที่ Comfort ค่ะ เสร็จแล้วเลือกไฟเรืองแสงในรถนะคะ แล้วก็เลือกสี ปรับเปลี่ยนสีได้เลยตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเป็นแบบสีเดียวจะติดให้ 64 เฉดสีแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหลากสีนะคะ เขาจะมีชุดธีมต่างๆ มาให้แบบที่เราเลือกแบบนี้ บริเวณติดของไฟ Ambient Light ก็จะแตกต่างกันไปตามชุดธีมนะคะ แบบนี้ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นการปรับความสว่างนะคะ แยกเป็นโซนได้หรือว่าปรับโซนเดียวเท่ากันทั้งหมดได้เลย แล้วก็ฟังก์ชัน Seat Comfort อันนี้นะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เคลื่อนที่นั่งเวลาที่เราอย่างเช่น เราเดินทางไกลๆต่างจังหวัด หรือว่าเดินทางเป็นระยะเวลานานๆอย่างเงี้ยถ้าเรานั่งท่าเดิมมันก็อาจจะมีการปวดหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยในการปรับเปลี่ยนอิริยาบถของเราให้นิดหนึ่ง จะเป็นการกระตุ้นเบาะรองนั่ง หรือว่าพนักพิงนะคะ เพื่อที่จะให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ จะได้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่เลยค่ะ ในส่วนของการชาร์จเมนู EQ วันนี้นะคะ ก็ จะเป็นในส่วนของ ตัวเลือกการชาร์จนะคะ เราสามารถตั้งเวลาก่อนออกเดินทางได้นะคะ อย่างเช่นเราออกจากบ้านเป็น เวลาเดิมๆซ้ำๆทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ย เราก็สามารถมาตั้งโปรไฟล์รายสัปดาห์เพื่อที่จะให้แอร์ทำงานก่อนได้นะคะ โดยที่เลือกมาที่โปรไฟล์รายสัปดาห์นะคะ แล้วเราก็เลือกเพิ่มเวลาใหม่ เลือกเวลาที่เราต้องการออกเดินทางได้เลย อย่างเช่นเดินทาง 7 โมงเช้าของทุกวันนะคะ เราก็มาเลือกติ๊กวันได้เลย แบบนี้นะคะ หรือเพิ่มช่วงเวลาอื่นได้ก็คือกดเพิ่มช่วงเวลาไปเสาร์อาทิตย์ออก 9 โมงนะ เราก็มาทำตามช่วงเวลานี้ได้เลย ซึ่งฟังก์ชันนี้จะทำงาน เกี่ยวกับ PNT Climate Control ค่ะ ก็คือจะเป็นเปิดแอร์ให้ก่อนล่วงหน้านะคะ ก่อนที่จะถึงเวลาที่เราจะออกเดินทาง ซึ่งตัวนี้จะอาศัยไฟจากแบตเตอรี่นะคะ ถัดมานะคะเราก็จะดูได้ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ว่าตอนนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆใช้ไฟไปกี่เปอร์เซ็นต์ อุ่นเบาะและความเย็นของเราเนี่ยใช้เป็นยังไงบ้าง การขับขี่สิ้นเปลืองไปเท่าไหร่นะคะ การใช้พลังงานตรงนี้ก็จะเป็น มีการ regen กลับเข้ามาที่แบตเตอรี่ไหม หรือว่าดึงไฟจากแบตเตอรี่เข้ามา แบตเตอรี่มีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ รถยนต์ทำงานยังไงบ้าง แรงม้าแรงบิดตัวนี้ช่วงล่างของตัวรถยนต์เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกไปอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของการชาร์จนะคะ ถ้าเราชาร์จแบบ AC หรือว่า DC มันจะต่างกันนิดนึงนะคะ ตรงที่ถ้าเป็น DC เราจะต้องมาตั้งค่าที่ระดับการชาร์จสูงสุดนะคะ ซึ่งจะต้องเลือกอยู่ที่ประมาณ 70% เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่นะคะ เนื่องจากการชาร์จแบบ DC เป็นการชาร์จที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ประจุไฟค่อนข้างแรงนะคะ เราก็ต้องตั้งค่ามาเพื่อที่จะให้เขาหยุดชาร์จที่ 70% เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ แต่ว่าถ้าเราชาร์จแบบ AC อะค่ะ เราสามารถ ผลักมาที่ 100% ได้เลย เพราะว่า AC ก็คือกระแสสลับของไฟบ้านเราปกตินะคะ ในส่วนของบริเวณช่องแอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปแล้วแบบช่องแอร์ในแต่ละช่องมันเย็นไป เราสามารถปิดแกนตัวนี้ตั้งตรงเพื่อที่จะปิดแอร์ในแต่ละช่องได้นะคะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนแอร์ทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นเพิ่มลดอุณหภูมินะคะ แยกกันค่ะซ้ายขวา ไกด์อุณหภูมิจะขึ้นที่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเมนูแอร์ค่ะ เป็นแบบดิจิตอลที่เราสามารถปรับแยกได้เหมือนกัน เพิ่มพัดลมแอร์ได้นะคะ หรือว่าทิศทางของแอร์นะคะ เป่าหน้าเป่าเท้าเลือกได้หมดเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ลดระดับพัดลมแอร์แบบ manual นะคะ ตำแหน่งไกด์อุณหภูมิก็จะอยู่ตรงนี้ มีแอร์ auto ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง อากาศหมุนเวียนในรถนะคะ แล้วก็คอมแอร์ทำงาน ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เรียกว่า PNT Climate Control นะคะ ไฟสีเหลืองที่ติดอยู่เนี้ย ก็คือเมื่อสักครู่นี้เรามีการตั้งเวลาก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็คือตั้งเป็นโปรไฟล์ในส่วนของระบบปรับอากาศไว้นะคะ ก็จะติดแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะอาศัยไฟจากแบตเตอรี่เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันปุ่มนี้นะคะ ก็อีกแบบหนึ่งที่เราสามารถเลี้ยงแอร์ไว้ในรถได้ก็คือ หลังจากที่เราดับรถแล้วเราจะไปทำธุระ อย่างเช่นไปทานอาหารอย่างเงี้ย ดับรถเสร็จเรากดปุ่มนี้นะคะ ให้ไฟสลับไปเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ ระหว่างที่เราทานอาหารอยู่ แอร์เขาก็จะเป่าทำงานรอนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เวลาที่เรากลับมารถอะแอร์ก็ยังเย็นอยู่ รถก็จะได้ไม่ร้อนนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันนี้ที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะในส่วนของตัวนี้นะคะ จะมี Wireless Charge นะคะ สามารถวางชาร์จมือถือแบบไร้สายได้ค่ะ ช่องสำหรับเสียบ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Touchpad Touch Control หรือจะเป็นหน้าจอ Touch Screen ก็ได้ ภายในตัวนี้ก็จะมี สายชาร์จนะคะ USB Type C 2 ช่องค่ะ พร้อมกับที่เก็บของ สำหรับปุ่มบริเวณตรงกลางด้านนี้นะคะ ก็จะมีเพิ่มลดเสียงนะคะ ปิดหน้าจอนะคะ แล้วก็มีปุ่มเมนู shortcut ของตัวหน้าจอเมนูตรงนี้ก็คือ Navigator Map แผนที่ วิทยุนะคะ หรือว่าเป็น บลูทูธนะ แล้วก็ฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวรถยนต์นะคะ แล้วก็เมนูรายการโปรดที่เรา favorite ไว้ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเมนูกล้อง แล้วก็ระบบ อันนี้จะเป็นระบบช่วยนำรถเข้าช่องจอดนะคะ แล้วก็ด้านล่างปรับเปลี่ยนมุมมองก็จะเป็นมุมมองของกล้องนะคะ กล้องมองหลังของเรา ถัดมาในส่วนของการตั้งค่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกระบบทรงตัวของรถยนต์ ปิดเซ็นเซอร์นะคะ เวลาที่เราขับรถไปแล้วแบบมีมอเตอร์ไซค์มาในช่วงจราจรติดขัด แล้วก็สามารถปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดเข้าเครื่องล้างอัตโนมัติค่ะ ถัดมาในระบบช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีระบบช่วยนำรถเข้าช่องจอดนะคะ ที่เราต้องกดปุ่มบริเวณคอนโซลกลาง แล้วก็ Active Brake นะคะ ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าให้เป็นแบบเร็ว ปานกลาง หรือช้าได้นะคะ ในกรณีที่เวลาเราขับรถจี้คันหน้ามากๆ ตัวนี้จะมีรูปสามเหลี่ยมสีแดงเตือนที่หน้าจอนะคะ เราสามารถมาปรับเปลี่ยน ของความเซนซิทีฟของตัวระบบเบรกแบบ Active ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ Attention Assist ค่ะ เป็นเตือนการเมื่อยล้าขณะขับขี่นะคะ ถ้าเราขับรถต่อเนื่องยาวนานก็จะมีรูปถ้วยกาแฟสีเขียวแบบนี้โผล่ขึ้นมาที่หน้าจอค่ะ ระบบตรวจสอบจุดบอดสายตาก็คือ Blind Spot Assist ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเปิดปิด Blind Spot Assist ที่ด้านข้างค่ะ ถัดมาในส่วนของรถยนต์นะคะ ฟังก์ชันนี้จะมีการปรับที่นั่งอัตโนมัติก็คือ Easy Entry ที่ เบาะจะสไลด์ออกมาให้เพื่อที่จะให้เราสามารถขึ้นและลงรถได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เสียงล็อกรถ อันนี้จะเป็นเปิดปิดเสียงล็อกรถนะคะ ขับรถไปเป็นประตูล็อกอัตโนมัติค่ะ ล็อกรถเสร็จแล้วหูกระจกพับเองอัตโนมัติ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นการค้นหาสถานีชาร์จนะคะ ถัดมาที่ไฟส่องสว่างค่ะ อันแรกก็จะเป็นไฟเรืองแสงในรถนะคะ หรือว่าเราเลือกเมนู shortcut ที่ Comfort ก็ได้ แล้วก็มีการเปิดปิดไฟภายนอกค่ะ หลังจากที่เราล็อกรถไว้อยากให้ไฟ delay บริเวณ หน้ารถหูกระจกท้ายรถนะ delay กี่วินาทีเราสามารถมาเลือก control ที่ตรงนี้ได้เลย หรือจะปิดก็ได้นะคะ แล้วก็ไฟหน่วงภายในค่ะ ทำงานพร้อมกันมีไฟ delay รอบรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกการตั้งค่าของระบบนะคะ ในส่วนของรูปแบบหน้าจอต่างๆเนี้ยความ sensitive ในการ touch screen หรือว่าเป็นพวก ความสว่างหน้าจอเราอยากให้เพิ่มหรือลดความสว่าง เราก็สามารถตั้งค่าได้เลย ปิดหน้าจอ เวลาและวันที่พวกตั้งค่าเสียงต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตั้งค่าภาษานะคะ มีการอัปเดตซอฟต์แวร์พวกนี้ หลักๆที่เราจะได้ใช้ก็จะมี เสียงนะคะ ที่จะเป็นเสียงในเรื่องของพวกแจ้งเตือนระบบนำทาง เสียงโทรศัพท์ เสียงเตือนของเซ็นเซอร์ เสียงพูด เสียงของการ touch screen พวกนี้ค่ะ ก็คือจะสามารถตั้งค่าได้ที่ระบบหน้าจอตรงนี้เลย สำหรับปุ่มต่างๆที่อยู่ด้านบนอันนี้นะคะ ก็จะมีไฟอ่านหนังสือนะคะ ติดที่ตรงนี้เลย มีไฟส่องสว่างนะคะ ภายในห้องโดยสารโซนด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังจะติดที่ตรงบริเวณมือจับนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ Mercedes Me Connect แล้วก็ SOS ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ กดปุ่มเข้าไปแล้วก็กดส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ตรงนี้ได้เลย ถัดมาค่ะจะเป็นปุ่มเปิดปิด Sunroof นะคะ ถ้าจะเปิด Sunroof ก็ชั้นแรกจะต้องเปิดม่านก่อนนะคะ รอให้เขาทำงานจนเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยสามารถเปิดกระจกได้อีกชั้นหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้ การเติมน้ำฉีดล้างกระจกของตัว EQB นะคะ มันจะต่างจากรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆที่ถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่าง EQS หรือ EQE เขาจะมี ปุ่มมีช่องที่ด้านข้างนะคะ แถวๆบริเวณซุ้มล้อ แต่ว่าตรงนี้เราจะต้องเปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเปิดฝากระโปรงหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตัวที่ฉีดน้ำล้างกระจกจะอยู่ที่สีฟ้าๆตรงนี้มาพร้อมกับสัญลักษณ์เติมน้ำฉีดล้างกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดฝาขึ้นแล้วก็เติมเป็นน้ำเปล่าได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับฟังก์ชันในส่วนของการใช้งาน EQB 250 AMG Line คันนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากชมรถจริงนะคะ หรือว่าอยากจะทดลองขับนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้ที่ TTC Motor พัฒนาการ 45 นะคะ หรือว่าสามารถติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของเราได้ที่ Facebook Benz TTC นะคะ YouTube TTC MOTOR Channel หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 1274 ได้เลยนะคะ
TTC Motor